ทำไมถึง ทำไมเราถึงป่วย นะมันก็มีคำถามนะผมเป็นคนโชคดีมากนะครับเพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มานานพอสมควร นะผมก็อยู่ในวงการแพทย์ก็มีรุ่นน้องรุ่นพี่ที่เป็นคุณหมอแล้วก็ภรรยาก็เป็นพยาบาลนะครับแล้วก็วงศาคณาญาติเราก็อยู่ในวงการแพทย์นะครับนะเราก็ได้เราก็ได้เรียนรู้มาเนืองๆนะแล้วการดูดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญมาก ผมเป็นคนหนึ่งตัวยงเลยล่ะก็คือผมตั้งธงไว้ก่อนนะผมตั้งธงไว้ผมต้องอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะ นะอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วจะอยู่แบบเนี้ยเอออยู่แบบนี้นะหมายว่า รักษาเซลล์ให้คงอยู่ถาวรแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอมตะ <laughs> จะทำได้ไหม นะเขาบอกว่ามันทำได้นะครับทำได้ทำยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมมีเคล็ดลับทำอ่ะนะผมมีเคล็ดลับทำแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะดูดูดูภาพยนตร์จนจบเลยเพราะนั่งมาในรถเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยดูแน่นอนว่าภาพยนตร์มันประมาณเก้าสิบนาทีนะครับประมาณเก้าสิบนาทีเป็นสารคดีนะมี paper ทดสอบมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแค่เขาจั่วหัวเรื่องของการการเดินทางของลำไส้ใหญ่การเดินทางของอาหารที่ผ่านปากผ่านลำไส้ใหญ่จนถึงออกทวารเนี่ย มันสามารถบอกได้เลยว่าแต่ละคนที่กินอาหารเข้าไปและกระบวนการย่อยในร่างกายเราเนี่ยส่งผลถึงการเป็นโรคชนิดต่างๆได้หมดเลย โอ้พอฟังแล้วผมรู้สึกทึ่งมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้อีกสิบรอบเพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดที่เป็นศัพท์ทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยให้เข้ามาในสมองผมให้หมดเลยเพราะว่าเมื่อวานดูรอบแรกแล้วรู้สึกชอบมากปกติผมชอบดูหนังฮอลลีวูดหนังแอคชั่นที่ดูมันสบายๆปล่อยไปนะครับแต่วันนี้เราได้ดูภาพยนตร์หนึ่งที่เป็นความรู้เกี่ยวกับตัวเรามากๆเลย ทุกทุกท่านเชื่อใช่ไหมครับว่าเราเองน่ะ เรามีดวงตาที่มองมองไปข้างนอก แต่เราเอ่ยไม่เคยได้มองเข้ามาข้างใน เรามีดวงตาสองดวงเนี่ยครับเพื่อมองออกไปข้างนอกแต่เราไม่เคยได้มองเข้ามาข้างในความหมายคืออะไรครับมองข้างในก็คือในร่างกายเราเองเนี่ยเราไม่ค่อยบางครั้งเราไม่ค่อยได้ให้ภายในเราตั้งแต่ช่องปากจนถึงทวารเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเราก็หยิบอะไรใส่ปากโดยที่เราไม่ได้ใคร่ครวญเลยนะเรากินอาหาร